เบอรี่มันข้าวที่มันมันมีอายุนานกว่าข้าวอื่น
ครับ
ก่อนจะปลูกไรซ์เบอรี่อ่ะเราต้องดูว่าข้างๆเนี่ยเขาปลูกข้าวอะไรกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้นกอ่ะมันก็กวนหนูมันก็กวน สมมุติว่าเราทำอยู่เจ้าเดียวออกมาช้ากว่าเขาเดือนหนึ่งเนี่ย นกหนูมันจะกินหมดไหมต้องดูข้างๆ อย่างแถวเนี้ย ถ้าเป็นแถวเนี้ยไม่ได้
อือ
เพราะว่าพอเราเกี่ยวทีหลังแค่เจ็ดวันเนี่ยหนูนกมันจะลุมกินของเรา
เดี๋ยวจะกินข้าวไรซ์เบอร์รี่เรา
ใช่ใช่เราต้องเราต้องดูว่าข้างนานาเราเนี่ยเขาทำข้าวอะไรเขาจะเกี่ยวกันเมื่อไหร่ สมมุติว่าเขาทำข้าวสี่เดือนไรซ์เบอรี่มันสี่เดือนครึ่งเราก็ต้องทำก่อนเขาครึ่งเดือน
อันเนี้ย
เพื่อจะให้มันสุกพร้อมๆกัน ถ้าเขาทำข้าวสามเดือนครึ่งเราก็ต้องทำก่อนเขาเดือนหนึ่งต้องไปดูข้างๆด้วยกะว่าเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยให้มันอยู่ใกล้ๆกัน
อืม ครับ แล้ว
ไรซ์เบอรี่ไม่ค่อยมีโรคมีแมลง
อ่าฮะ
เป็นข้าวที่ทนแต่ได้ ปริมาณข้าวต่อไร่เนี่ยน้อย ประมาณห้าสิบหกสิบถังหรือห้าร้อยหกร้อยโลนะตัวเนี้ยแล้วก็การปลูก ก็ใช้ปุ๋ยไม่เยอะ ใช้ปุ๋ยไม่เยอะ แต่ผมจะใช้ปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเป็นหลัก
อืม
เวลากินเวลาสีมันจะอร่อยกว่า ใช้ปุ๋ย
แล้วใช้เคมี
ดีกว่า อ่า
ผสมไหม
ผสมเล็กๆน้อยๆช่วยกระตุ้นบ้าง
อ่าใช้อะไรมั่งฮะ
แต่ไม่เยอะ
เคมีใช้อะไรมั่ง
เคมีอ่ะอ่าผมผมใช้ปุ๋ยผสมเอง
อ๋อ
จะซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเอง แต่จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้
อ่า
ถ้าจะที่ต้องใช้เพราะว่าแปลงนี้เพิ่งทำไรซ์เบอร์รี่เป็นครั้งแรก แล้วผมก็เพิ่งมาดูแลเป็นครั้งแรก
อือฮึ
แล้วใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย การปล่อยปลดปล่อยย่อยสลายธาตุอาหารเนี่ยมันจะช้า เหมือนเรามีน้ำในแท้งเนี่ย
อืม
แท้งใหญ่เบ้อเร่อเลย
อืม
แต่เรามีก๊อกอยู่แค่อันเดียว มันค่อยปลดปล่อยธาตุอาหาร ปีหนึ่งก็ได้หนึ่งทีนี้พอพอปีที่สามที่สี่ก็จะใช้อินทรีย์ได้คือคือค่อยๆปรับตัวไป
อ๋อหมายถึงว่า
อ่าถ้าจะทำอินทรีย์อย่าไปไอ้นั่นทีเดียวเลย
ปีแรกต้องเอาเคมีช่วยเขาก่อน
ใช่ใช่ อ่าแล้วก็ช่วยน้อยหน่อย
แล้วพวกยาฆ่าแมลงอะไรเรา มันจะต้องฉีดไหม
ยาฆ่าแมลง ถ้าเราใช้ ถ้ามันมีแมลงปนแมลงมากวนเนี่ย เราใช้สารชีวภาพช่วยก็ได้ อย่างผมก็ใช้พวกบิวเรียไตรโคเดอร์มาสารชีวภาพก็คือ มันเป็นสิ่งมีชีวิต
อือฮึ
ที่กำจัดสิ่งมีชีวิตด้วยกัน เป็นเชื้อราพวกนี้จะเป็นเชื้อรา
อ๋อ
มันทำลายโรคทำลายแมลงได้
แต่แปลงเนี้ยมันมันมันอยู่ข้างแปลงที่เขาไม่ค่อยมีแมลงอยู่แล้ว
แปลงพี่ประสิทธิ์นี่เขาก็ไม่ค่อยได้ฉีดยาอยู่แล้ว
เออมันก็เลยเราเราเราก็เลยนั่น
ครับ แต่เราก็จะมีระบบนิเวศในแปลงนาที่ดี ก็คือแมลงร้ายเนี่ยมันมีน้อยแมลงดีมันมีเยอะเราไปฉีดยามันโป้ง
อืม อืม มันตายด้วย
มันตายหมด
อ๋อ
ตายหมู่
ตายหมู่
อ่าแทนที่มันจะมีอ่าระบบนิเวศในแปลงนาที่ดีไอ้ตัวนี้ก็กำจัดตัวนี้เพี้ยมาแมงมุมก็จัดการมันเราฉีดยาเคมีไปมันจะตายหมด
อ่า ครับ
ก็พยายามไม่ต้องใช้ทำไรซ์เบอร์รี่ไม่ต้องใช้เคมีก็ได้เพราะว่าเป็นข้าวที่ทน
อ๋อเหรอ ครับ
ทนเพี้ยกระโดด
อืม
ข้างๆเป็นเพี้ยกระโดดไรซ์เบอร์รี่ไม่เป็นมันมาเกาะต้นเนี่ยต้นมันจะแข็งกินไม่เข้าพอกินไม่เข้ามันค่อยกลับไปกินแปลงอื่นดีกว่าไม่อร่อย
อืม อันนี้เป็นเม็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์ครับ
ซึ่งมันจะไม่มีข้าวอื่นปน
เมล็ดพันธุ์ที่ดีเนี่ยมันต้องดำ
เอาต้องดำ
อ่าแล้วก็เกี่ยวด้วยมือที่ผมทำเนี่ยเกี่ยวด้วยมือ
นี่เกี่ยวด้วยมือใช่ไหมฮะ
นวดเองครับ
ต้องดำ
อ่า ดำก็คือนาดำปักดำเพราะว่า โดยเฉพาะปีแรก
ต้องนาดำ
ปีแรกที่เราทำเนี่ยอย่างผมทำอันนี้ไปปีแรก ปีแรกถ้าเราหว่านเนี่ยข้าวที่เก่าที่พื้นนาเขาจะขึ้นมาพร้อมกับข้าวที่เราหว่านไป แต่เราดำเนี่ยเรามีน้ำคุมไว้เรามีน้ำอยู่ประมาณห้าเซนเราดำไป
อือฮึ
ข้าวเก่าเขาจะไม่ขึ้นแล้วเราก็เลี้ยงน้ำไปเรื่อยๆอีกเดือนหนึ่งเราค่อยปล่อยน้ำเราก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่ไม่มีพันธุ์ปน
อือฮึ
แต่ปีหน้าถ้าไม่มีพันธุ์ปนแล้วปีสองปีสามจะหว่านก็ได้จะหยอดก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ ครับ อันนี้ถ้าเขาจะขอแบ่งก็พอได้ได้อยู่เนาะ
ได้ได้เล็กๆน้อยๆได้เอาไปลองลองศึกษาดูได้
นิดๆหน่อยนะ มีมีเบอร์ติดต่อไหมเผื่อเขาต้องการโทรปรึกษาช่วยบอก
เบอร์ผมเนี่ยศูนย์แปดหนึ่ง แปดเจ็ดสี่ เก้าศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
นะลองเข้าเว็บไซต์เกษตรพอเพียงก็ได้
อ๋อมี
อ่าผมมีหัวข้อการปลูกข้าวลดไรซ์เบอร์รี่การทำนาแบบลดต้นทุนลดสารเคมีไปมีกระทู้อยู่ในเว็บนั้น
โอเคแล้วพี่พี่พี่ประสิทธิ์ใช่ไหม
อ่า ครับ
แกเบอร์อะไร
พี่ประสิทธิ์ผมจำเบอร์กันไม่ได้
อ่าเมื่อกี้ก็ลืมถามไม่เป็นไรเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวผมดูในเครื่อง
อ่าโอเคโอเคเผื่อเผื่อคนสนใจปลูกข้าวเอ่อหอมปทุม แกเป็นวิทยากรด้วยเนาะใช่ไหม
ครับ
อันนี้เก็บแล้วใช่ไหมฮะ
เออพรุ่งนี้ตากอีกของผม
อ๋อเหรออ๋ออ๋อคืนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวน้ำค้าง
ครับ เบอร์พี่ประสิทธิ์นะครับ
ครับ
ศูนย์แปดเก้า แปดเก้าหก แปดแปดสามเจ็ด
โอเค
อ่า ผมชื่อนายรุ่งธรรมบำรุงบุตรนะครับ
อ่า
ครับ
ตรงนี้เอ่อบางมะเดื่อหรือเปล่าหรือหรือบางขยง
ครับ บางคูวัด
อ๋อบางวัดเลย
ตรงนี้เป็นบางเดื่อตรงนู้นเป็นบางคูวัด
บางเดื่อ อ๋อฝั่งนู้นเนาะ
ถนนเนี่ยนะถนนเนี่ยเป็นบางคูวัด
ตรงแยกอ๋อโอเค
แค่ถนนนี่ก็บางคูวัดเนี่ยข้ามคลองบางคูวัด
ฝั่ง
คลองนี้เป็นของบางคูวัด
ฝั่งเราบางคูวัด
ฝั่งฝั่งฝั่งนี้ต้นมะม่วงนี่บางคูวัดฝั่งนี้บางเดื่อ
ฝั่งนี้บางเดื่ออ๋อโอเค โอเคขอบคุณครับ
ครับ